เอาคลิปเก่ามาให้ดูทุกคนเป็นคลิปงานบุญค่ะ งานบุญบ้านน้องนุกไหมอันเนี้ยบุ๋มไม่แน่ใจนะ ถ้าจำไม่ผิด ถ้าจำผิดก็ขอโทษด้วยเนาะ งานนี้ค่ะ ใดๆก็เป็นงานเนี้ยที่พ่อสมจิตเรียกน้องปายให้ไปโปรยดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีค่ายเก่าน้องไปด้วย เป็นงานบ้านน้องนุกไหมคะ รู้สึกว่างานบุญงานเนี้ย ถ้าผมจำผิดขอโทษด้วย เป็นงาน พองานบุญงานนี้เสร็จตื่นเช้ามาเขาลดจิ้นหรือยังไงเนี่ยแหละ ถ้าจำไม่ผิดนะทุกคน ถ้าจำผิดขอโทษด้วย มันมีความรู้สึกว่ามีงานบุญงานก่อนวันหนึ่งหรือวันนั้นตื่นเช้ามาน้องประกาศลดจิ้นอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ต้องขอโทษด้วยนะ ถ้าจำผิดค่ะ ก็เอามาให้ดูความน่ารักของน้อง ใดๆช่วงนี้ทุกคนอาจจะบอกว่าด้อมเราเงียบ มันก็เงียบจริง เพราะว่ามันไม่มีอะไร เพราะน้องไม่ได้ทำงานน้องพักผ่อน ทุกคนเขาพักผ่อนจริงๆ เขาก็อัปเดตให้เราดูนิดๆหน่อยๆอะค่ะ ช่วงแบบเขาพักผ่อนไม่มีคอนเสิร์ตน้องจะอีกทีน้องปาย28นี้น้องเหมือนกับว่าน้องไปเดินพรมแดงคือแบบเขาเชิญไป แล้วก็วันที่29เหมือนน้องรับรางวัลอะไรสักอย่างน้องยังไม่บอก แล้วก็30น้องปายมีคอนเสิร์ตกับน้องนุกเป็นคอนคู่ค่ะ ก็จะประมาณนี้ส่วนน้องนุกก็พักผ่อน ก็น้องมีคอนเสิร์ตอีกไหมน้องนุกวันที่28หรือยังไงเนี่ยแหละบุ๋มไม่แน่ใจนะคะ อันนี้ใดๆ เพราะว่างานของน้องบางทีไม่ได้ลงตารางบางทีก็ลงปุ๊บปั๊บเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใดๆก็เอางานบุญมาให้ดูเหมือนเดิม ทุกคนด้อมเรายังปกตินะ ปกติค่ะไม่มีอะไร ที่มันเงียบก็มันไม่มีอะไรนั่นแหละค่ะ แต่ยังปกติ น้องเขาก็ยังเหมือนเดิม ยังน่ารักคู่กันเหมือนเดิมเนาะ
เตปิอัมเหรักขันตุอารพเยนะสุขีนะจ๊ะนะโมเมพระองค์เทวานังตูปฏิปังจะตุขังสักการะวันทนังสูปะพยัญชนะสัมปันนังสารีนังพุทธกังวรังพุทธัสสะปุตุเชมาวันทิตาอาจาริยาปะพัง
บักหลายางมาพี่บักหลายางมาพี่แน่คุณจะได้ดาวเรื่องนะมา
เทพระโอยานิโยทยายังมเหสุรังมัท
ไปเบิ่งลูกชายข่อย
เทเวสัพโพธิพยสังฆตันตุปสิทธิโอมพระภูพระกรณีอุภาริตังเปยะปริวยายะอิติสังขายะอาคันตุปริพุทธันตุสวาหายะนะมามิสิรสานาโกปะเอปริปทาโกเตหิเมสุสัมปติสัพพาปุริสมิงกตังรัโถจะมหาราชาทิสาภาเกเตปิอุเยรักขันตุอารโภ
เรียกสิ
นะจ๊ะ
เอาก้อยไป
ปัตตังโมจะมหาราชาทักขิณสมิงพิรุ จะมหาราชา หาราชสมิงจะมหาเทวาทิสาภาคีปัจฉิมัสมิงรูปักโขจะมหาราชา
ค่ะเนาะ
อุตรสมิงกุเวโรจะมหาราชาอิสานะสิยักขาจะมหาราชาทิสาภาคีเตปิตุงเหรังขันตุอาโรคยีตุเกจะสุภจันทสัมปันนังปริพุทธันตุ
มาแล้วลูกชายยางมาแล้ว
โอมนะโมพุทธรัตนังสรณังคัจฉามิโอมนะโมธัมมรัตนังสรณังคัจฉามิ
เดือนเปิดกระเป๋าใส่เราเด้อ
โอมนะโมสังฆรัตนังสรณังคัจฉามิ
เปิดกระเป๋าใส่กระตาใส่
ปริจังทิสาภาคีจัตตาโรเทวามหาเทวาจัตโตจัตตุนิพุทธอิโตจัตตมาหาจัตเสยะอิโตจัตติ
มามาแบ่งกัน
ติสตุจัตตาโรเทวามหาเทวา
มันสิมาหอดพี่บ่
พุทธปัสนาธรรมปัสนาธรรมปัสนาพุทธปัสนาอิหิสมาหัตวตาอาคัจฉันตุปริหิอัตถิโตตุปิรังโสจเทวปุญญโกยะจรังวาทิตังวาติถังวาอิสินังวาสยานังวารัตตินังวาทิสังวา
สวัสดีค่ะ
นิเหเตวาติติ
มันจะมองข้ามได้เด็กน้อยพวกนี้
ไปครับ
มา
เอาเยอะๆดิ
เอามานี่
หลายคนได้หลายคนหลาย
หยิบมาอีกแม่หยิบมาอีกหน่อย เอาสารมาดิไม่มา
รออยู่ตรงนี้นี่รออยู่
มาหน่อยมันไม่ได้แล้ว เป็นอะไรพูดอะไร เอาใส่กระเป๋าแบ่งกันเอา
แบ่งกัน
เออนี่ได้ไหมไปที่หมวก
เอาไปทำอะไรตอนนี้
ใส่กระเป๋าตังค์ ยกช่อฟ้าเลยยกช่อฟ้า
ลูกครับลูกครับ ลูกครับมาก้อนนะครับ
ป้าแบ่งมากของลูกไส้น่ะ
เอาแล้ว
ว้าย
แต่สั่งมากับเลย
มากับใส่ใส่มันเบิดมา รวยรวยรวยใจเฮา
ไปมาทางนี้หน่อยค่ะ ไปเดินเข้าไปมาทางนี้
เอาโจโอโจก็บอก
แม่แม่แม่
เบิดแล้วแหละ
บายสีดอกไม้พานบายสี
เพราะว่าเพลงฟังเพลงอะไร ผมไม่พักงูเขาอ่ะ
นกไปแล้ว คนมาผูกแขนเลยลูก
มาหลามา
มา คนผูกแขนอยู่มา นก
แล้วเราก็ด่า
ก็ด่าเพพ่อไปไหน
ที่นี่ก็คิดว่าไง
เมียก็ได้ มาเลยคุณนายคุณนายพี่มานี่ คุณนายมาผูกแขนนะเพิ่น คุณนายมาผูกแขน มาหลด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  มาหลดพ่อเบียร์มา ผูกด้วยกันเนี่ย ผูกด้วยกันเนี่ยคุณนาย
จะเล่นไปยินน้ำมันแบบ กลางปีตัว ยังไง
อ๋อ
เนาะ ลำดับต่อไปในเนาะพิธีการเนาะลูกๆหลานๆเนาะที่รับบวงสรวง ไปเตรียมความพร้อมแล้วก็ออกมาด้านหน้าเด้อหลังจากเสร็จแล้วก็จะเป็นการ ถวายผ้าป่าแล้วก็ถวาย ศาลาเนาะ
ต้นวาสนา
ทางด้านซ้ายก็เป็นผ้าป่าลอยฟ้าเนาะด้านซ้ายมือของพระรำพิธี เป็นผ้าป่าลอยฟ้าแต่เป็น จากคนทำบุญผ้าป่าลอยฟ้าก็ไปหอยน้ำเพิ่นได้เนาะ หลังจากนี้ก็จะใช้ พิธีด้านหน้าเนาะ ลูกๆหลานเนาะที่จะรับบวงสรวงให้ออกมาด้านหน้าเด้อมาหา พระอาจารย์เด้อ
อันนี้พ่อใหญ่บ่
พ่อ
โอ้บ่ โอ้
ผู้พ่อกันด้วย
โอ้ดีๆเด้อ พอตื่นขึ้นมาพอได้อยู่ของเนี่ย
เพิ่นเกิดวาสนาดีเด้ เพิ่นต่างบ่เต้า
เมื่อยเนี่ย อย่าต่างเลยแอร์ ว่าจำเป็นจะไปใกล้มัน นั่งอยู่กลางหลังบ้านลมพัดมือเลย ปอดมีพื้นนะ
เพิ่นมีลูกเทวดาไปแล้ว
นี่แหละสบายแล้วนี่ยิ้มเต็มไป
ผมปลูกน้ำนะ
อยู่ดีมีแห้งในแม่เด้อ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่ายากอย่าจน ผู้ใดที่ว่างแน่กะสร้างกะสร้างผู้ว่ามาแล้วบางทีนะ เขาบอกเขาว่าให้กะตาม
ให้จับแขนบอก
มีงานใหญ่เด้อกลางปี
ช่วยอย่างนั้น
งานดี งานเป็นมงคลด้วย ดัง